ท่านผู้ชมถามว่าดูดน้ำลึกได้ไหมส่งไกลได้ไหมเปิดนานได้ไหมครับ MITSUROMAR เครื่องนี้ มีคำตอบให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ MITSUROMAR นะครับสองนิ้วสองแรงครับนี่ครับ สองนิ้วสองแรงก็ดูตรงนี้นะครับนี่ครับสองนิ้วสองแรง สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเข้าสวนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมได้ต่อท่อแป๊บน้ำส่งไปหาสวนนะครับซึ่งต่อไปแล้วนะครับยี่สิบเส้นนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเป็นแป๊บสองนิ้วนะครับท่านผู้ชม แป๊บสองนิ้วยี่สิบเส้นนะครับปลายทางอยู่ตรงโน้นนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับปลายทางอยู่ตรงโน้นนะครับ ผมต่อจากปั๊ม สองนิ้วสองแรงของ MITSUROMAR ครับที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านถามว่าใช้งานดีไหมเป็นอย่างไรส่งไกลได้ไหมเปิดนานได้ไหมนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมต่อเพิ่งเสร็จเมื่อตะกี้นี้นะครับต่อมาตรงนี้นะครับสองนิ้วนะครับ เป็นแป๊บสองนิ้ว ซื้อมายี่สิบเส้นพอดีนะครับเราวัดแล้วนะครับ ไปถึงปลายทางตรงโน้นนะครับที่สวนของเรานะครับยี่สิบเส้นพอดีนะครับ ยี่สิบเส้นก็มาต่อจากแป๊บเดิมตรงนี้นะครับตรงนี้อีกสามเส้นนะครับ รวมแล้วนะครับแป๊บนี้ก็มีความยาวอยู่ เก้าสิบสองเมตรนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับรวมของเก่านี้อีกสามเส้นนะครับเพราะว่าแป๊บแต่ละเส้นก็มีความยาวอยู่ที่สี่เมตรนะครับ ยี่สิบสามเส้นนะครับ ก็เก้าสิบสองเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ ไปทางตรงโน้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูปั๊มก่อนนะครับที่ผมซื้อมาในราคา สองพันเก้าร้อย บาทครับสั่งมาจาก Lazada ผมใช้รุ่นนี้สองเครื่องแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่เครื่องที่ผมมาติดตรงนี้เป็นเครื่องเก่านะครับใช้เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับเครื่องใหม่ติดอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับน้ำก็รั่วตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคเครื่องนะครับมีท่านผู้ชมถามว่าเปิดนานได้ไหมส่งไกลได้ไหมนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับครับเราไปดูกันเลยนะครับ นะครับ ติดตั้งเสร็จเมื่อตะกี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับดูครับ เครื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สองนิ้วสองแรงนะครับผมสั่งมาจาก Lazada ครับ นะครับ ดูจากสระตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสายดูดทีหลังนะครับว่าดูดลึกแค่ไหนแล้วส่งไกลแค่ไหนนะครับมาดูสเปคกันก่อนนะครับ นี่ครับ ก็เป็นของ MITSUROMAR นะครับ สองนิ้วสองแรงนะครับท่านผู้ชมครับนะครับสองคูณสองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นะครับสองคูณสองตรงนี้นะครับนี่ครับสองคูณสองนะครับ แล้วก็ สปีดครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ สเปคแบบนี้ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องเดิมของผมที่ใช้มา สองสาม ปีที่แล้วไม่เสียเลยนะครับ ผมเปิดใส่สวนแล้วเปิดใส่ นานะครับนาผมไม่มีน้ำนะครับ วันละชั่วโมง เว้นชั่วโมงก็เปิดอีกนะครับนี่ครับวันนี้ก็สูบใส่สวนนะครับ สูบใส่สวนพร้อมปั๊มรุ่นพี่ตัวนี้อีกนะครับ ตัวนี้ผมมาให้ดูของ MITSUROMAR ตัวนี้นะครับ นี่ครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ครับดูขึ้นมาสองนิ้วนะครับ แล้วส่งออกตรงนี้นะครับ ส่งออกไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูนะครับว่าผมดูดลึกไหมนะครับอ่าครับสระอยู่ข้างหลังนะครับ ออกมาตรงนี้นะครับ นี่ครับสระอยู่ตรงนี้นะครับ บ่อน้ำเราอยู่ตรงนี้นะครับดูครับ ดูนะครับสายออกมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ลงไปตรงโน้นเลยนะครับนี่ครับ มาตรงนี้ก็ เกือบเกือบห้าเมตรเลยนะครับลึกอีกก็ประมาณห้าเมตรแล้วครับ ดูดลึกประมาณสิบเมตรนะครับท่านผู้ชมครับลงไปข้างล่างโน้นนะครับ ดูดลึกสิบเมตรนะครับแล้วส่งออกไปเก้าสิบสองเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ ยี่สิบสามเส้นนะครับ คูณสี่ก็เก้าสิบสองนะครับ เส้นละสี่เมตรนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ปลายทางนะครับ จะมีคำตอบในคลิปนี้เลยนะครับนี่ครับออกมาตรงนี้นะครับ ดูนะครับ อ้อมมาตรงนี้ อ้อมมาตรงนี้นะครับอ้าวเราตามแป๊บน้ำไปเลยนะครับตรงนี้เป็นแป๊บเก่าสามเส้นนะครับ แป๊บใหม่ตรงนี้ผม วางไปยี่สิบเส้นนะครับ มาต่อตรงนี้นะครับ ลักษณะนี้ไม่ต้องใส่กาวก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องยึดน็อตก็ได้ครับเพราะว่าปลายทางเราปล่อยทิ้งเลยนะครับ นะครับเราไปดูปลายทางครับ จากปั๊มน้ำมาหาปลายทาง เก้าสิบสองเมตรนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมซื้อมายี่สิบ เส้นนะครับ ยี่สิบเส้นเส้นละสี่เมตรก็แปดสิบนะครับ ของเดิมอีกสามนะครับสาม สี่ สิบสองก็รวมกันเป็นเก้าสิบสองเมตรนะครับ เอาเดินไกลหน่อยนะครับ เพราะว่าระยะทางเกือบเกือบร้อยเมตรนะครับ ก็น้ำใช้ไม่พอครับก็เลยเอาตัวเดิมมา ติดตั้งอีกนะครับ ติดตั้งแล้วก็ เปิดพร้อมตัวใหญ่เลยนะครับ ลัดมาตรงนี้เลยนะครับ เพื่อความกระจ่างของท่านผู้ชมที่ถามว่าส่งไกลได้ไหม แล้วก็เปิดนานได้ไหมนะครับ เราไปดูไปทางครับว่าน้ำจะออกแรงแค่ไหนนะครับ นี่ครับมาตรงนี้นะครับ ก็ผ่านลำคลองตรงนี้นะครับนี่ครับ ลอดท่อถนนครับเอาผมขอข้ามมาตรงนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วนะครับ มาดูปลายทางครับว่าน้ำจะแรงแค่ไหนครับ ของปั๊ม ยี่ห้อ MITSUROMAR สองนิ้วสองแรงราคา สองพันเก้าร้อย บาทครับ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับดูปลายทางครับท่านผู้ชม ผมให้ดูปลายทางนะครับ เอา วางกันเห็นๆเลยครับ นี่ครับปลายทางก็แรงขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ ดูน้ำ ครับดูน้ำลงครับ ไกลนะครับยอมรับว่าไกลเก้าสิบสองเมตรถือว่าไกลมากครับ แล้วก็สายดูดจากสระ สิบเมตรนะครับ ดูดขึ้นมาสิบเมตรแล้วก็ส่ง เก้าสิบสองเมตรนะครับ ได้ระดับนี้นะครับท่านผู้ชมครับดูครับ ก็เป็นการทำงานของปั๊ม MITSUROMAR ราคา สองพันเก้าร้อย บาทครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นตัวเดิมนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปลงไปมีท่านผู้ชมถามว่า ส่งไกลได้ไหมนะครับ แล้วน้ำออกดีไหมนะครับดูน้ำครับ ผมก็ทำคลองไว้เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ทำคลองไหลมา แบบนี้ครับ เอามาเข้าสวนครับ ดูการไหลของน้ำครับ นี่ครับถ้าการไหลของน้ำได้ระดับนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ดูการไหลของน้ำครับนี่ สองนิ้วนะครับ สองนิ้วสองแรง ของ MITSUROMAR นี่ครับได้ขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าระยะใกล้ ไม่เกินยี่สิบเมตรนะครับก็จะแรงกว่านี้นะครับแต่นี้ผมยอมรับว่า ไกลมากครับ ไกลมากเลยนะครับเก้าสิบกว่าเมตรนี้ถือว่าไกลมากครับเพราะว่าสระของเราอยู่ไกลที่นานะครับตรงนี้ก็เป็นที่นาผมก็สูบใส่นาข้าวทุกปีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับใช้ปั๊มสามตัวรวมทั้งตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็วันก่อนได้ถอดออกแล้วก็เอาแป๊บมาใส่ตรงนี้นะครับนี่ครับ แป๊บเดิมผมถอดมาใส่สวนตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องจำเป็นต้องซื้อแป๊บใหม่ตรงนั้นนะครับ มาอีกยี่สิบเส้นนะครับ เพราะว่าแป๊บเดิมผมถอดตรงนี้ออกมานะครับ เวลาจะใส่สวนก็ต่อแป๊บตรงนี้นะครับนี่ครับแป๊บตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ น้ำไหลขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมครับถ้าไหลไม่ขาดสายประมาณหนึ่งชั่วโมงนี้ก็ถือว่าได้น้ำเยอะนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ นาแปลงนี้ก็เต็มเลยนะครับ นี่ครับ ปิดน้ำดีๆออกมาสองนิ้วนะครับแบบนี้น้ำไหลแค่นี้นะครับหนึ่งชั่วโมง นาแปลงนี้เต็มแน่นอนนะครับ ก็น่าซื้อน่าใช้นะครับท่านผู้ชมครับ ปั๊มสองนิ้วสองแรงของ MITSUROMAR ครับผมซื้อมาในราคา สองพันเก้าร้อย บาทครับผมซื้อมาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าใช้ดีครับท่านผู้ชมครับ แนะนำเลยนะครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรเลยนะครับแต่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็คลิปนี้มีคำตอบแล้วนะครับ ว่าปั๊ม MITSUROMAR ส่งไกลเก้าสิบสองเมตรปลายทางตรงนี้นะครับ ได้น้ำไหลแค่นี้นะครับนี่ครับ ไหลตามคลองได้แค่นั้น ไหลลงไปก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับ ไปดูต้นทางอีกทีนะครับนี่ครับ นี่ครับได้น้ำแรงขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่สนใจอยากซื้อนะครับ ก็เข้าไปสั่งที่ Lazada ได้นะครับผมก็สั่งจาก Lazada ครับใช้มาสองตัวครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิมนะครับที่ใช้มาสองปีแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งผมติดตรงโน้นครับ นะครับ ติดตรงโน้นไว้รดสวนนะครับ เพราะว่ามีสระอยู่สามสระนะครับ บ่อน้ำอยู่สามบ่อน้ำนะครับ นี่ครับดูน้ำไหลครับ ผมไม่ได้ติดกาวนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ไม่ได้ติดกาวไม่ได้ใส่น็อตอะไรเลยนะครับเพราะว่าปลายทางเราปล่อยทิ้งนะครับ ถ้าปล่อยทิ้งก็ไม่ต้องติดกาวนะครับ แต่ยังไม่ได้ฝังนะครับ รอให้ดินอ่อนๆครับถึงขุดฝังนะครับ ท่อน้ำก็ขึ้นราคานะครับแป๊บน้ำขึ้นราคาครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อแล้วครับขึ้นราคาแบบ มหาโหดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะครับ ไปดูปั๊มน้ำของเราอีกทีนะครับ MITSUROMAR ผมซื้อมาสองตัวใช้สองตัวเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ ฟังเสียงครับ ยังกิ๊กอยู่เลยนะครับ เสียงยังไม่ดังซ่าซ่าเลยครับ เสียงยังปกตินะครับเอาให้ดูสเปคอีกทีครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ อ้าวถูกไหมอ้าวนี่ครับ MITSUROMAR นี่ครับสองนิ้วสองแรงครับนี่ครับ สองนิ้วสองแรงก็ดูตรงนี้นะครับนี่ครับสองนิ้วสองแรง ใบพัดใหญ่ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้นะครับ อ้าวนี่ครับ ก็เป็นคำตอบแล้วครับคลิปนี้ครับท่านผู้ชมถามว่าดูดน้ำลึกได้ไหมส่งไกลได้ไหมเปิดนานได้ไหมครับ MITSUROMAR เครื่องนี้ มีคำตอบให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับผมก็จะขอตัวไปทำงานก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ